เพื่อนๆคะ เวลาเราไปเที่ยวทะเลกัน ทุกคนจะรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขใช่ไหมคะ ความลับก็คือ ท้องทะเล เต็มไปด้วยพลังหยิน ซึ่งเป็นพลังเย็นค่ะ เช้านี้ ครูแจงจึงชวนทุกท่าน มาฝึกชี่กงท่ารับพลังหยิน ของท่านปรมาจารย์หยางเผยเซิน ทำให้เราอารมณ์ดีและมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักสุขภาพค่ะ ทักทายจาก Harford Pier ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่นี่นะคะ ทะเลเป็นแหล่งพลังเย็น ช่วยลดไข้ คลายความร้อนใจ เรามาฝึกชี่กงเพื่อรับพลังหยิน สร้างสมดุลให้อารมณ์ดีและมีความสุขกันนะคะ ท่านี้เรียกท่าพระกิมกังกระทุ้งกระบองค่ะ เราใช้จุดหย่งเฉวียนที่ฝ่าเท้านะคะ และใช้จุดเหล่ากงที่กลางฝ่ามือ ช่วยกันรับพลังเย็นจากพื้นดินนะคะ วิธีการก่อนอื่นเราก็ต้องขอให้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ กำหนดจิตถือคนโททิพย์เทน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์รดราดตัวเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าสามครั้งค่ะ จากนั้นเราเปล่งคำภาษาทิเบต ภาษาศักดิ์สิทธิ์นะคะ เว มาลี เป มีฮอง และเราก็ค่อยๆรวบรวมพลังชี่ที่ฝ่ามือนะคะ เอามาประสานกับพลังจุดรับพลังที่เท้าที่ตรงกัน และหายใจเข้าขอรับพลังพื้นน้ำพื้นดิน ซึ่งเป็นพลังหยิน และขอหายใจออกนะคะ ขอเก็บพลังไว้ที่จุดตันเถียนล่างค่ะ ที่บริเวณสะดือค่ะ หายใจเข้า ขอรับพลัง หายใจออก ขอเก็บพลัง จากนั้นเราก็รวบรวมพลังที่ได้ เก็บไว้ที่จุดตันเถียนล่างค่ะ ทำเช่นนี้ท่านจะได้รับพลังจากพื้นดินพื้นน้ำเป็นซึ่งเป็นพลังหยินนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีค่ะ